เราขอเสียงปรบมือต้อนรับรุ่นพี่ศิษย์เก่า ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความ
เรียบร้อยด้วยความภาคภูมิใจ นะครับ วันนี้ท่านจะมีอะไรมาพบ
มีดีรายวันช่วงนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปที่โรงเรียนทุ่งสงค่ะ เขามีการจัดงานวันสถาปนาโรงเรียนครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีนะคะ ไฮไลท์อยู่ที่รุ่นพี่รุ่นน้อง อายุอานามปาเข้าไป โอ้โห ไม่อยากจะนับค่ะ มาใส่ชุดนักเรียนแต่งกายน่ารักน่ารักนะคะ เข้าแถวร่วมกันติดตามชมภาพกันค่ะ ไปกันที่บรรยากาศงานวันสถาปนาครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีโรงเรียนทุ่งสง อำเภอทุ่งสง จังหวัด Nakhonsithammarat ค่ะซึ่งได้มีการจัดกิจกรรมวันสถาปนาอย่างยิ่งใหญ่นะคะ มีศิษย์เก่าแต่ละรุ่นรวมถึงศิษย์ปัจจุบันคณะครู ผู้บริหารสถานศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงค่ะ มีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียน แต่ที่สร้างสีสันและเป็นไฮไลท์ของงาน ก็เห็นจะเป็นบรรดาพี่ๆศิษย์เก่าที่อยากย้อนรำลึกถึงบรรยากาศการเรียนการสอน รวมกลุ่มการแต่งชุดนักเรียนค่ะนำโดยนายถาวรวัฒน์คงแก้วอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัด Nakhonsithammarat พร้อมด้วยสมาชิกในรุ่น สิบเก้า และรุ่นอื่นๆอีกหลายคนนะคะ แต่ละคนนั้นอายุอานามก็ไม่น้อยค่ะ ที่สำคัญทุกคนมีหน้าที่การงานที่ใหญ่โต แต่ทุกคนก็ตั้งใจมารำลึกถึงพระคุณของคุณครู รำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆภายในโรงเรียนนะคะ ตั้งใจใส่ชุดนักเรียนปักชื่อที่หน้าอกเสมือนเป็นนักเรียนจริงๆค่ะสวมรองเท้านักเรียนเดินเข้าโรงเรียนเคารพธงชาติปฏิบัติหน้าที่ในตอนเช้า พร้อมๆกับน้องๆศิษย์เก่า เรียกได้ว่าได้ย้อนอดีตกันเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้บรรดาศิษย์เก่ายังได้มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆอีกด้วยค่ะ สีสันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ หลังจากที่มอบทุนการศึกษาเสร็จแล้ว บรรดาศิษย์เก่าก็พร้อมใจกันไปทาสีบริเวณรั้วโรงเรียนค่ะ มีอาจารย์ถือไม้เรียวตามไปด้วย ย้อนอดีตว่าสมัยก่อนเนี่ย ใครทำผิดกฎของโรงเรียนก็ต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ ทาสีโรงเรียน คุณครูก็จะตามไปคุมนะคะ บอกเลยว่างานนี้สนุกสนานมากทีเดียวค่ะ ด้านศิษย์เก่าบอกว่าการมาร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นการแสดงให้น้องๆศิษย์ปัจจุบัน เห็นถึงความรักความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวของรุ่นพี่ อยากให้น้องๆเอาเป็นแบบอย่าง ทั้งการทำกิจกรรม การเรียนและเป็นคนดีของสังคม รวมทั้งประเทศชาติด้วยค่ะ
ตารัวโรงเรียนอยู่นี่เป็นนักเรียนที่มาใต้บ่อยครั้งแกคุณลักษณะ เออเนี่ยครูตับ
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด